เบิ่งติละพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่น เบิ่งติละ โอ้ยย่าอยากถ่ายยังไง ตุปุอยู่จังสิเนาะ อีหยังคุมมุมคุมมุม คุมมุมคุมมุม อุ้ย โอ้ยแต่ขาเว้า ขาเว้า แต่ดอกได้อยู่ แต่ดอก เอียงกำลังดุดขึ้นมานี่พี่น้อง อุ้ย กะสิดุดมาจังใดล่ะนี่ พี่นะ เดี๋ยวมีแตะก่อน โอ้ย แม่งอีหยังเลยนี่ไป เอามีแตะก่อนอุ้ยขาบอกใหญ่หนึ่ง มาคุณนะ คุณอีกดอกหนึงเนี่ย อีกดอกหนึง แล้วก็สายตาสอดส่องอีกคนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอง บ่แม่น อันนี้แม่นบ่ ยังหน่อยอยู่อันนี้ก็ แต่ขันมือไปถือแล้วก็เว้าเลยเด้อพี่น้อง พ่อแฝดสยามพี่น้อง แฝดสยาม แฝดจอยกับแฝดอ้วน <laughs> อุ้ย นี่พี่น้องอยู่นำ ออกไป ไม่เอาเธอ มือเดียวคือเก่า ยายพออีกดอกนึงใหญ่ๆอยู่หันมัน เต่าแล้วบ่พี่น้อง โอ้ยยังได้อยู่เด้อโอ้ยเบิ่งเบิ่งแนบข้างในก่อน โอ้ยบ่ได้ละแต่จะเอาขามันไปทำไอ้นั่นนะ เห็ดฝอย เอาขาไปเห็ดเห็ดฝอย โอ้ย บ่ได้แล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง สองดอกใหญ่ๆไปกัน สองดอกใหญ่ๆเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ สองดอกอ้วนๆพี่น้องค่ะ อืม แต่ขาคือเป็นตะเบาแถบุ นี่ค่ะ ไปเลย แต่ขาคือเป็นเบาๆ ไหนเรามาลุ้นกันสิ แต่ได้บ่ขา ขาเป็นเบาแล้ว ตัดออกเออต้องไปเล่มอีก นี่ก็เว้า แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ พอเราย่าก็ได้เต็มกระตาคือเก่าเลยเด้พี่น้อง <laughs> เต็มกระตาแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ อะไรคะนี่คะ อะไรคะ ให้พออีกดอกนึงหมกง่ายพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย ไปเอาเห็ดเผิ่งหวานดอกนั่นก่อน สิพาพี่น้องไปเอา ยายจะพาเพื่อนไปเอาเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน หวานถึงไง เอิงหัว เดี๋ยวจะดูก่อน ดูใต้ท้องมันก่อน เห็ดเผิ่งหัวไม่คิด มายามใดเพิ่นก็ออกให้เก็บยามนั้น แต่มันดีค่ะขอบคุณนะคะ ปกไว้ ยังสิออกอีกอยู่เด้นี่ ปกไว้แล้วไปต่อพี่น้อง พี่น้องยายพออีกแล้วเด้ เห็นน้ำยายบ่ เห็นไหมเห็นไหมสองดอก สองดอกกำลังงามๆ เบิ่ง สิพาตัด ยายสิพาพี่น้องตัดแต่ว่ารอบนี้ยายสิบ่ถอนอันนั้น มันออกดอกเบิ่ง จะละ <laughs> กล่อง หาตะกองบ่พอ นี่กำลังอ่อนๆ ขากำลังอวบๆเลยพี่น้อง ใส่ตาไว้ก่อน เพราะว่าย่ายย่างเข้าไปลึกๆอะเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งหวานย่ายนะพี่น้อง มองได้ที่ย่ายไปบ่พอนะมันเฒ่าแล้วไง ไปต่อพี่น้องไปต่อ ต่อไปต่อ เห็ดไส้เดือน ก็เอา ไป เอาไปปนกัน มันปูหมูนี่เนี่ย หมูบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าดอก ปาด ดอกใหญ่คัก เก็บค่ะ โอ้ย ขึ้นมาบ่ มันจะดีอย่างหนึ่งเห็ดมันปูเนี่ย ดอกมันสีแข็งนะพี่น้อง ดอกมันบ่ค่อยเปื่อยง่าย มาไว้ก่อน เดี๋ยวยายจะตัดค่ะ ดอกงามบ่เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มากอันนี้ไม่ต้องตัด เบิ่งดอกเห็ด ยายเพิ่งเข้ามาค่ะเพื่อนๆวันนี้ ว่าสิบ่มาละมือนี่ก็ได้ <laughs> นั่งเฮือนบ่ติด เฮ็ดนาเฮ็ดก็เลย นาเฮ็ดนาฮ้อนยายก็บ่อยู่บ้านดอกพี่น้อง บ่อยู่จักปี ยายก็มาผู้เดียว เก่า เพราะว่าป่านี่มันอยู่รอบ บ้านคนอยู่รอบนี่นะพี่น้อง นี่เขาก็ได้ซ้ำนี่ละมื้อนี้ <laughs> ไปต่อค่ะ พาพี่น้องหมุนป่าหมุน อันนี้ไปแล้ว อันนั้นแม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน หรือเห็ดคล้ายกันบ่ เห็ดอีหยังน่ะพี่น้อง กล้องยายก็เป็นระบบแบบว่า จับไม่ได้ไงโทรศัพท์ กลับกล้องบ่ได้บ่แม่นบ่แม่น คนละเฮ็ด แปลว่ากลับกล้องบ่ได้เด้อพี่น้อง กันสิอัน หมุนกล้องก็ต้องอัน หยุดวิดีโอแล้วก็สตาร์ทใหม่สินะพี่น้องค่ะ ระบบพิเศษ <laughs> ยายพาพี่น้อง หมุนป่าไป เดี๋ยว เรียบพออีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยินเสียงคนมาออกกำลังกายแล้วเมื่อย เดี๋ยวมันเฮ็ดปลาหมองหันมันสิมักมีเห็ดสม เดี๋ยวมันยังเห็นมันสุกนิดก่อน เห็ดสมบ่ซะ เห็ดเปิงหัวไม่ขีด นกพี่บ่าก็ได้ มาเฮ็ดให้คนตื่น ย่างอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวถ้าพอให้ต้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องย่าเห็นอันนึง ย่าเห็นดอกนึง ปัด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  เห็นบ่ ตัดขาตัดขานี่โลดเนาะพี่น้อง ใครใหญ่กว่ากันคะ <laughs> เห็ดกับหนาคน อันใดใหญ่กว่ากัน อันใดใหญ่กว่ากันพี่น้องอันใดใหญ่กว่ากันเบิ่ง ไปเลย พออีกดอกนึงพี่น้อง ไปค่ะ ลืมมีด ย่างเข้าไปในป่านี่ฮะ เห็นอีกดอกนึงพี่น้องคะ โอ้ยโอ้ยไม่สิดีตา โอ้ อากระโดด เห็นจูมันอีกทั้งปุ่น เดี๋ยวค่อย มาตัด โอ้ ไปเอาจูมันก่อน จูเห็นจูมอีกอันนึง จูมน้อยๆ น้อยๆโอ้ ตัดจะปาดก่อน สิไปถืองู ไปอีกไปอีกเนาะ ย่าเห็นอยู่ดอกหนึ่งเดี๋ยวเด้อ เริ่มมองแล้วบ่เดี๋ยวก่อน แนมไป เดี๋ยวก่อนมองหันนี่แนมมาเห็น แนมมาแต่ทางนี้ แนมมานี่ ไหนล่ะ พุ่นเห็นแล้ว เอาก่อน ออกอยู่ในป่าในดง ดอกบานเลยล่ะจังว่าแนมเห็นมันอยู่ไกลสิเด้ ยังแนมหาอีกอยู่ นี่ไง เธออยู่นี่ไง นี่ไง ตัดขาออกหน่อยนึงก่อน แต่ สายตากระสอดซ่องอีก เนาะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้มาซ้ำนี่ละมือนี่ แต่เห็ดแดง เห็ดหัวไม่ขีด ย่างออกเมื่อ แล้ว สายตายายก็ยังบ่ละเลิก อิหยังเลย โอ้ย โอ้ยแม่งคือดอก <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามยายเนาะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย แล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปเก็บเห็ดของยายวันนี้ยายก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ